นี่ว่าดอกแรกนั่นน่ะ เบิ่งเขาเจ้ากี่เอาพุ่นละพูน พูน
ให้ง่ายสุด
อุ้ยสามไข่สิ
นี่จ้ะ
ที่หลังดังกว่า
สามไข่แล้ว
สาม ไข่เฮี้ยงกันอีก ไข่หูนอนหนาพ่อแก ที่มานั่น
หมู่เดียวกันเนาะ
สามไข่แล้ว
อันเดียวกันจำ
การหาเห็ดระโงกนะจ้ะเปิดเอาจ้ะจะเห็น
พออีกแล้วครับพออีกแล้วมาเบิ่งครับ สามไข่พี่น้องสามไข่ นี่ครับโอ้ยสามไข่ที่
เห็นไหมจ้ะ ดินแตก
นี่ครับ เริ่มแตกครับเริ่มแตก
จ้ะ
เดี๋ยวพี่เทียบไม่เบิ่งครับมันไข่ไงบ่ โอ้สี่ไข่สี่ไข่หนึ่ง หาไข่หกไข่ครับเรื่องผุนครับ
พี่จ้ะเดี๋ยวอ้วนให้เบิ่ง
เดี๋ยว
เห็นมาจ้ะ มันอยู่แบบนี้เนาะนี่เห็นมั้ย
เอินจีนี่ครับ
จ้ะ ไข่เห็ดระโงกจ้ะ มีพ่อละเฮ้ย
สี่
ตีไข่เฮ้ยสี่พี่นี่พี่
นี่ครับ พี่น้องครับ มาเก็บเห็ดระโงกครับ ไข่ครับไข่ครับเบิ้งให้ดีครับมันจะมีห้อยแตกครับ
ไข่เห็ดระโงกจ้ะ
มาเก็บเห็ดนำกันนะครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามให้นะครับ เห็ดระโงกครับเห็ดระโงก
หมานละจ้าหมู่แรกแหกหมานเนาะจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องไปเก็บเห็ดระโงกนำกันจ้าไปยาวกันเลย
ขอบคุณครับ
พี่จ้าเปิดพ่อพี่จ้า แตกอยู่เนาะจ้า มากินมากิน
สอง สาม
ท่านบ่เอาก็บ่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้อง
สี่ ห้าหกไข่ครับ
เพราะว่าผู้อื่นเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาคือกันจ้า
เห็ดระโงกขาวไงครับ
มันเห็นดอกไงมัน
หมูกูกอยู่จ้ะ
เห็นดอกไงมันโหมกูกว่าเพนเลยเคลียร์หาโมเอ้ย
ครับ
ดีค่ะ
สุดยอดครับสุดยอด สองไข่ครับ
นี่จ้ะเกิดแบบนี้เลยพี่น้อง สิย่างหารถมาพอได้แบบนี้ต้องเคลียร์จ้ะ
ปลูกพริกได้ครับเบิ้ง
<laughs> เบิ่งบรรยากาศเลยจ้ะ
เอา เอาผักเข้ามา
จิ้มมาพ่อน จิ้มมา
รถเบิ่งไปฟ้องเหมือน
<laughs>
อุ้ยนี่ไข่หนึ่งแตกจ่อยโอ้ย
นั่นนี่มีใครหนึ่งเบิ่งแน่
จิ้มมาพ่อนจิ้มมา
โอ้ยมันอยู่นี่
แม่น
ว้ายเฮียอันหนึง
อ้า วท่านเลิศ
อ้าว
เขี่ยไปแต่กูอยู่อีหลีตัวล่ะ
นี่ล่ะ โอ้
เออ
พ่นขึ้นเนาะ วันนี้ผู้ใดถือขา
คุณแล้วลุงบาเขายังได้อยู่คุณแล้วค่ะ
อย่าเขาไปเบิ่งกับอิหล่าบ้านนาชาแนล
ครับพี่น้องครับ
จิ้มเข้าไปโลด
ครับพี่น้อง พ่อไข่ เอาสามไข่ตัว
ไปเบิดตะวันเฮ็ดออก
ที่หลัง เออ
เนี่ย
มาเก็บเฮ็ดต้มหมดแล้ว
เขาบ่ได้มา
อีหยัง
นี่ครับ
หอพี่ดี
นี่แหละโง่ครับ
มีแต่ไข่มันเนาะจ้ะ
ไข่ครับไข่ละโง่ครับ โอ้โหอีกดอกหนึง โอ้เขาเจ้าเปิดไว้บ่เอาครับ
เนี่ย
คุณ บักหลายคนเลยโอ้เสร็จเลยบัดนี้
ไว้ว่าเอา
นี่ครับ
เสียเปล่าอาจจะเสียการ
ครับพี่น้องครับ
เบิ่งเนาะจ้ะ ดินแตกเนาะจ้ะ
อู้
<laughs> มีแต่ไข่เห็ดระโงกอย่างเดียวจ้ะ
แม่นเบิดทุกใครบ่ได้ตอนล่างพาเบิ่งบ่
เบิ่งบักไง พี่ดอกนึงของเฮา พ่อนเนี่ยบักหลายไข่เตือนละ
สามเลยค่ะอยู่นี่ เอาไหนของ
เปิดกล้องอยู่ไหม สี่ตัวนี้ อย่าบอกว่าสี่แม่นล่ะ
เออเห็นอยู่ อันไหนของยีตอนก่อนนะของเจ้าของสาม
มากินพี่
เอ้า
นี่
หลงกับตาผู้ใดล่ะนี่
ของเฮาห่วย
อุ้ยเก็บ
คนพันไหนจะใครอยู่
นี่ครับ ไข่ไงครับไข่ไง
บัดสิไปอันหิว ฮะ
เบิ่งเนาะจ้ะไข่เห็ดระโงกจ้ะ
เอาพี่เดไข่หนึ่ง
คูรูคีรีอยู่หุ่น
พี่
อยู่รถคักเนาะ
นี่พี่น้องไข่หนึ่งครับ
มันกำลังแตก
สามไข่ครับ สลมุนครับแบบไร เฮ็ดกันหลายคนกันหลายพี่น้อง อู้ไข่ครับ ไข่เห็ดระโงกครับ
ไล่บันนี้จื้อหมองว่าได้
นี่ครับไข่หนึ่งครับ
ว่ายางนวลนี่ก็ห่อน
ตากล้องกายครับพี่น้อง
อู้
ตีกตีกับ
อู้
จ้ะ
แบบไงครับไข่ห่าน
เราไปหอดแต่แล้วฉันไปใส่อยู่
กินน้ำกันครับ ไปอยู่เจ้าคน ห้ามไว้จะไปฟัง
ไข่เห็ดระโงกค่ะ
ผมดูนี่
เป็นไง กินพ่อนกิน
โอ้ มวยลาย โอ้ เลือกเลย
มองเห็นมันโพคือดอก
ได้อยู่ใช่ไหม
ใครบอกแง่ของกู
อีกไข่นึง
มันมาหลานเลยนะ
ก็เห็นยังสีเดียวอยู่ไข่หุ่นอยู่หุ่น
นั่นพู
มีไข่เดียว มันจุ่มๆ นี่คือเขี่ยมันมัน
ไข่เห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง
ครับ
ไอ้หมูของเราก็นี่เด้หมูดอกของเรานี่
เอา หมูวะ โอ้ ของแท้ครับของแท้โอ้สุดยอดบัน
แตกค่ะ
เห็ดละโงกครับ
โอ้
ดินแตกพี่น้อง
ถึก เก็บไปเก็บมาถึกกินยาดองมา
บื้
นี่ครับ
ย
เห็ดละโงกพี่น้อง
แตกผู้ยูอยู่นะจ้ะดินแตกจ้ะนี่
โอ
เฮ้
ไข่ไงมัน้ครับ
ย ผงเดียวจ้ะ เฮ้ย
ไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
ห้อมมันจ้ะห้อมมัน
ไข่มันสีขาวพี่น้อง
คุณห้อมมันจ้ะคุณ
พออีกแล้วครับ
บางนี่แหละจ้ะดอกหมกกุกอยู่
ไข่ไงครับไข่ไง
แตกหมูกูอยู่นะจ๊ะ
โคตรเมื่อยเลยพี่น้อง <laughs> ครับ ยังล่ะ
ไข่ให้ละโงกจ้ะจ้ะ ไข่มัน
โอ้มันใส่เรื่องเนี่ย
ผลเพิ่นเฮ้อเพิ่นพอแล้วผลทางผลอ่ะ
นี่ครับไข่เรื่องหมก
ดูจ้ะ
ครับไข่หนึ่ง
เพิ่นจะหมูกุกอยู่ผล
มาขอเก็บน้ำเพิ่นครับคุณครับเพิ่นเห็นครับพ่อใหญ่ครับ
เบิ่งเพิ่นเอาไว้
นี่ขอนี่นี่ดอกนี่ขอเด้อ จองเด้อนี่เด้อ โอ้มาโท่มคักแท้ละ
ของแท้ของแท้
ฮะ โอ้สร้างมาโท่มเถอะละฮะ หมูมันบ่มีบ่หมูมัน
อย่าหยาดฉันนะอย่าหยาดฉันนะ นี่ล่ะจ้ะ ดอกไงบ่ไข่ห่านเนี่ยจ้ะนี่ โอ้แกงก็สิแซ่บเพิ่นเนาะดอกสมีเนาะอุ้ย
พี่น้องครับ หมู่เดียวครับ
อุ้
สวัสเด็ดครับสวัสเด็ด
ย เห็ดละโงกขาวเนาะจ้า
ไปลุ้นกันต่อครับว่าสิ
นี่ล่ะจ้าพี่น้อง หมกกุกอยู่จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ นี่จ้ะ นี่ จ้ะ ดอกบานมันเนาะ นี่จ้ะ ไปหาไปลุ้นนำกันเลยพี่น้อง
โอ้มาเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง
เบิ่งนะจ้าสังเกตเบิ่งเนาะจ้าดินแตกผู้ยุอยู่จ้านั่นเอ้ยเห็ดละโงกขาวใหญ่เนาะจ้า
เบิ่งเด้อครับที่กีมบาน จึ๊บ อุ้ย ปาดพี่น้อง พอแล้วครับพอแล้วของดี
ไข่ใหญ่ๆเนาะจ้าเห็ดละโงกใหญ่ขาวจ้างามบ่
ละโงกใหญ่ครับ
อันนี้ดอกน้อยๆมันจ้านี่เห็นบ่จ้านี่จ้าดอกน้อยๆนี่จงไว้ให้มันใหญ่เนาะจ้าเฮาจะบ่เอา เห็ดละโงกแตกอีกแล้วจ้าพี่น้อง
นี่ครับนั่งอ่ะ อุ้ย ครับอยู่ใต้อุ้มอันนี้ครับ หุ่มดูครับหุ่มดูหน่อย
แม่นดูหน่อยอยู่บ่
เนี่ย
เก็บเก็บเก็บ
เปิดปุ๊บออกมาเลยเห็นครับพี่น้อง
คุณจ้าดอกหนึงหิวหิว
อุ้ย โอ้คือเลิก ฮะ พี่น้องครับ
เออดอกมันไหม
ปาดตีนหน่อยจังหน่อยพี่น้อง นี่ ครับดอกนึงครับ ดอกน้อยครับ ครับพี่น้องครับ นี่กระปั่นคนครับกับไข่ครับ กระปั่นดำครับไข่ขาว
พออีกแล้วจ้าไข่เห็ดละโงกจ้า นี่นะจ้า ตอนซ่อนมาจากไข่เนาะจ้าไข่หน่วยใหญ่ๆ เฮ้ย ตอนซ่อนค่ะจ้า ไปเบิ่งอีกเลยจ้าผุนเพิ่นพอไว้อีก ไปสิพาไปเก็บเนาะ นี่จ้าอยู่อุ้มนี่ เห็นมั้ย นี่จ้า
นี่เด็กยังไง โอ้ใครคือกันจัง ที่คุณว่ามีตา ผมมาเสื้อใส่เจ้าขาผมเลย
ไข่เดียวจ้าหมกกุกอยู่นี่ ไข่ใหญ่ๆเนาะจ้ะ นี่ ไข่เห็ดละโงกขาวจ้า กองกันอยู่เนาะจ้ะ ดอกพอดีพอดีจ้ะ นี่จ้ะ หนึ่งไข่ สองไข่เนาะจ้ะ นี่จ้ะ สามไข่ จ้ะ เห็ดระโงกแตกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่ครับนั่งอ่ะ
เดี๋ยวจ้าจะใคร เดี๋ยวจะใคร
เก็บได้สองตาแล้วครับ มาแต่มื้อเช้านะครับ ตาตี 5เห็ดละโงกครับ
ตานี่เห็ดระโงกล้วนๆเนาะจ้ะอันนี้ตานี่ เห็ดสมปีเนาะจ้ะมีเห็ดขมกับเห็ดขาวจ้ะเอาเบิดพี่น้องมาไกลจ้ะ
สุดท้ายนี่ก็ขอ ฝากติดตามมาด้วยครับอิหล่าบ้านนาชาแนลครับ
เดี๋ยวพี่น้องครับ เดี๋ยวใครเลย
สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ฝากติดตามช่องน้ำเนาะจ้ะอิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะจ้ะหมานเห็ดระโงกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก่อนลากันเนาะจ้ะเบิ่งเห็ดระโงกเต็มตาเลยจ้ะ
เห็ดขาวครับ
เห็ดขาวพร้อมจ้ะหมานเป็นหมานจ้ะมื้อนี้ ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า